ปลูกปลาหน่อไม้นะ มันมีอยู่6 โน จงบัดนี้เอ้าสวน30ไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขาย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามในสวนคุณแม่30ไร่เนาะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้มื้ออยู่ในสวนนี่เด้อพี่น้องค่ะสิเข้าไปอีกสวนหนึ่งสวนหนึ่งมันเป็นสวนอันยางแก่พี่น้องในช่วงร่องยางมันจะมีพวกขิงพวกของป่านะพี่น้องค่ะพวก ข่าพี่น้องข่าป่าอันมื้อนั่นไปแล้วว่าจะขุดถึงมันบ่มีมันเวลามันบ่พอจะได้ขุดนะพี่น้องก็เลยมื้อนี้นัดแนะกันว่าสิไปขุดข่าพี่น้องข่าป่ามาเฮ็ดแจวพี่น้องเฮ็ดแจวป่าไปย่างป่านำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าของป่านี่มันคือของธรรมชาติของธรรมชาติคือเวลาเฮาเอามากินนะพี่น้องมันบ่มีพิษมีภัยมันมีแต่สรรพคุณนะพี่น้องไปนำกันพี่น้องไปทางพุ่นไปโอเคไป
ดูกางเกงดูก่อน
พี่น้องคะ
จะไม่เนียนะ
อันนี้มันก็คือภาพที่ว่าคุณแม่จะพากันเข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อพี่ๆน้องๆทุก อาถามหน่อย วันนี้พวกเราจะไปไหนคะ
เอาไปเข้าป่าค่ะ
<laughs> ชุดเข้าป่า
ค่ะคุณเข้าป่าเลยเนี่ย บ้านนอกเต๊ะๆเลยเต้าคัก
เนี่ยพี่น้องมาหอดปลาคาพี่น้อง
ไปก่อน
อันนี้มันคือคาปลาเนาะพี่น้อง มาได้ค่ะปลา หนูมาคุมกล้องหน่อยดิหนู มาคุมกล้องว่าเห็นไหมเห็นพระอาทิตย์เห็นชีวิต
อันนี้ฝังเอาไว้
ชาวสวนไหม พี่น้องได้ค่ะพี่น้อง
เอ้าอันนี้ก็ใช่
มาดูดิยายมิด นี่คือคาได้พี่น้องขุดคาขุดคา ออก นะขุดคาบันพี่น้อง หนูไปตรงนั้นแอบดูดิ มีเพื่อนไหมมีเห็นไหม เห็นบรรยากาศบ่
เห็น
เห็นหัวเห็นหางเห็นข้างกาย
ที่แม่มึงแม่มึงอ๋อโห เห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวหญิงลีคอยาวไปหน่อยน้อยน้อยน้อย
คือคาด้วยพี่น้อง
ตัดแล้ว
เสียมหักคือบันนี้
ขุดบ้าอะไรดินก็นี่มีตายขุดจะเสียมหัก ให้ได้อย่างนี้สิ
ใครจะไปรู้ว่ามันล้าว
ว้าวว้าวว้าว
มา
ร้อยใหม่ ร้อยใหม่ ไม่ใช่ร้อยเก่า แรงบ้า
ป้าดึง ป้าดึง
เห็นพอไหมเห็นพอไหมอ้าว
นี่หลุมขาเนาะ เดี๋ยวก่อนเข้าไปช่วยกันขุดไป หนูช่วยเลย
โอ้ ร้อนจริง โอ้ย
นี่พี่น้อง หาของป่าเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ พี่น้อง
โอ้
สามแม่ครัว มาผ่อของป่าเลยบ่เหลือพี่น้องเอ้ยขุดเอาขุดเอาเด้พี่น้อง ดีล่ะ นะ
เราจบ
ละ
ไม่ไหว
เราจบเราจบมิดเลย โอ้จบไม่ดี
มันหากินยากตัวนี้ข่าป่านั่นพี่น้อง เอา
ไม่ตัด
มาพ้อของป่าปานนี้มันบ่เหลือได้ของในป่านี่ อันกันทีมนี่เขาป่าพี่น้องเอ้ย มันเป็นทีมที่ว่า
ลาบเป็นหน้าโกง
<laughs> ลาบเป็นหน้ากองกว่าซ่าน
ลาบเป็นหน้าโกง
นี่เดี๋ยวสิเอานี่ออกเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้มันลึกอะ
ดันทำเสียงหัก
ดันไปเฮ็ดเสียมหักบัดนี้โอ้ นี่พี่น้องเด้อ
ต้องออกทีละหย่อน
เอามา ให้ผู้ชมดูหน่อยเร็วประเทศลงประเทศนู้นนู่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 นโชว์หน่อยโชว์หน่อย ค่ะพี่น้อง ข่าป่าข่าป่าพี่น้องคะบอกแล้วว่าใครเขามาเลย
นี่เหลือไว้มันขึ้นเอง
พออันนี้ใส่ไป
ไว้มันขึ้น
ไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์
เน่าเนี้ยเอาขึ้นไม่ขึ้นไอ้นั่นนะขาไว้งั้นแหละ
ยาอย่างนี้ นั่นแหละใส่ลงไปเอาไว้ทำพันธุ์
อุ้ยจะเป็นหอมพี่น้อง หอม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 
ผมคัก ผม
ยายจับดู
ไปไหนหมดแล้ว
ได้กัน
ไปอวดหน่อย ค่อยๆเคาะดินออกหน่อยเคาะดินออกหน่อยแรก
ฮะได้กัน
แค่ตายไม่กันไหนแหละ
นี่แหละใช้พลังงานไปเยอะ
นี่เอาไว้ใช่ไหม
เอาไว้มันขึ้น
ข่าป่าหอม
ยุคโควิด
ยุคโควิด
ต้องกินข่า
โควิด ยุคโควิดเข้าป่า
ไป เอายายถือ โชว์ หมดแรงจบ
หักเลยหักเลยหักเลย
หักเลยอ่ะหนูเอาไปโชว์นู้นหน่อยหักเลย
หักเลยค่ะหักเลยค่ะงัดจนหักเลยค่ะ
สงสัยมันเมาไอ้นั้นกลับ
นะ
เจอแก๊งเนี้ยหักเลยค่ะ เหลือแต่ตอ
ไปพี่น้อง
มากับยายจอยมีแต่เงียบเงียบ
อ่ะไปบัดนี้เมื่อบัดนี้
มีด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 
อันพี่น้องอยู่ในป่าในดง ย่างพออิหยังก็เอาอันนั้นอันนี้บัดนี้ย่างมาพอเด็กเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดอกบักใหญ่มัน แบบนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดโคนพี่น้อง คุณแม่ก็มีความเชื่อว่ามันจะมีโมอยู่เด้พี่น้อง
มีดนั่นแหละแคะ
มีโมอยู่เพราะว่ายางอยู่ในนี่ก็พอเฮ็ด
เอามีดนั่นแหละแคะ
ของฉันเหรอ
ป่าอยู่ในป่าในดง
เธอโทรเหรอ
เด้พี่น้องนั่นเก็บเฮ็ดเด้อบัดนี้พี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้
นี่ใช้นี่แคะลงไป
เด้อ
ให้มันมีเชื้อ ฮัลโหล
สามแม่ครัวเอาเฮ็ดเด้อพี่น้องบัดนี้
โอเค
ฮัลโหล
ใครอ่ะ
ลูก
ผู้ใด
อ่ะไหนไหนไหนเอามาโซ่นาโซ่เฮ็ดเด้อบัดนี้โอ้ยไปเบิ่งบัดนี้ไปต่อเพื่อพ่ออีกน้องเห็นยังเอาอันนั้นยังว่าบ่เหลือบ่รอเด้พี่น้องค่ะ
ฮัลโหล ไม่มีสัญญาณ ยืมหน่อยสิยืมหน่อยยืมหน่อย
โอ้
บ้านพอกันไหมอ่ะ หน้าพี่กับหน้าเห็ด เท่ากันเลย
น่ะได้น้องมาคนหนึ่งกะ นี่ล่ะมันแต่กี้กับปกติอยู่มาบ่ปกติอยู่ในป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มันร้อน
แทงไม่ได้ว่ะอันนี้
ยังได้ไหม
ยากมากป้า
มันเป็นยังไง
โน้มหัวมาไม่ได้
โชว์ action
นี่เหรอ ปิ้ว
ด้วย
เปียงมาเลย
พี่น้องเอ้ยหน่อไม้กอมักใหญ่ๆมันได้มาอีกแล้วนี่ พากันเขาป่าหาของป่าอีกแล้วเนาะ
ถอดหมวกได้ไหมเนี่ย
ยาวไหม
กางเกงหลุดแล้ว
ไปไหนจ๊ะ
อันนี้ทีมนี่มันเป็นทีมแม่ขวดตากหน่อไม้ได้พี่น้อง
ดีดี
ที่เนี่ยคุณแม่ก็จะใช่ทีมนี่แหละเป็นแม่ครัวสามแม่ครัวตากหน่อไม้พี่น้องเป็นหน่อไม้แห้งถ้าว่าพี่น้องอยากสนใจอยากได้หน่อไม้ก็ติดตามสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อแม่ครัวมือโปรอสมได้พี่น้องที่จะมาร่วมกันในงาน
ดูชุดสิชุดสิชุดสิชุดจับนะจะบอก
เอาแค่นี้
พี่หนีเที่ยวเข้าป่าหาหน่อไม้แถมได้เห็ดโคนชุดพี่จับพอไหม
เกลียดเสียงหัวเราะ
เสียงนี้ไม่เหงานะบอกให้
หนูทำหน้าที่อะไรคะที่หนูหนีเที่ยวเนี่ย
หนูทำหน้าที่ปอกค่ะ
และ ทำงานหลวงหนูทำหน้าที่อะไรคะ
สักกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ เอาทุกอย่างที่ได้ตังค์
ไม่ใช่ งานไอ้นู้น
งานหลวงกับอสม งานราชก็เข้าครัวทำอาหารเจค่ะเป็นแม่ครัว ได้หมดถ้าสดชื่น
และหน่อไม้ที่ได้ไปเนี่ย เราคิดว่าเราทำหน่อไม้ตากแดด เพื่อเป็นหน่อไม้แห้ง
ตากแดด ตากแดดก็ได้แกงก็ได้ อะไรเดีย แซ่บอีหลีตั้งหลายเลย
เสร็จแล้วหน่อไม้เนี่ยถ้าผู้ชมทั้งหลายที่อยากได้หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ตากแห้งก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อแม่ครัวสาม
มีแค่นี้เหรอ
เถาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ครัวสามเถาเด้อจะมา
เฮ้ยมีสองหน่อ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ
จะ จัดให้
ไม่มีแรงจะแทงเลย
มีรูปไหนที่ยังไม่สวยอีก เดี๋ยววันนี้พี่หนีเที่ยวเข้าป่าหาหน่อไม้แถมได้เห็ดโคนโอ้ อะไรวะ เขียนว่าอะไรดีพี่ยูนชุดนี้
แก๊งนางฟ้า
แก๊งเหลือน้อยดีไหมอ่ะ
ไม่ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมนางฟ้า
วันนี้หนีเที่ยวเข้าป่าหาหน่อไม้แถมได้เห็ดโคน ชุดนี้ เดี๋ยวอะไรเด้ชุดนี้พี่แจ่มพอไหมว้าวจับเลย
คิดหาหน่อ
ชุดหาหน่อ
โอ้ป้าได้อ่อนมากเลยนะเนี่ย
ไหนอ่ะไม่เห็นอ่ะ
ชุดนี้จะอัพพอไหม
อ๋อไม่เห็นดีใช่
เดี๋ยว
ตาไม่ดีเว้ย
อันนี้อยู่ในป่าเด้พี่น้อง
นี้
ป่าหน่อไม้ได้ผ้าเพื่อนผ้าฝูงเขามาเที่ยวอีกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เอา
นี้จะอัพพอไหม
ได้อีกแล้วหนอหนึ่งบ่
ฮ่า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 
เอา
โอ้
วันนี้อสม หนีเที่ยว
เราหาเห็ด
ได้กี่ดอก
สามดอก
เราหัวจะขึ้น
คนละดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ต้องมาบ่อย
กำลังดอก
นี่แหละบรรยากาศแบบว่าเศร้าไห้เศร้าสวนเศร้า
ยุ้ยมาบ่อย
อันอยู่ในธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะก็จะเอาเรื่องเราความเป็นจริงมาเนาะ
โอ้ เราไม่ได้ถ่ายหน่อไม้ทีเนาะ
ก็ได้หน่อไม้แน่ได้เฮ็ดแน่นะพี่น้อง
ไม่ไปถ่ายตรงนู้น
เนาะ
เดี๋ยวลงไปก่อน
ไปถ่ายท่าปอกก่อน
เดี๋ยวถ่าย
ปอกหน่อไม้ไปนำ
ปอกไปก่อนอ้าวถ้าปอก เอาเห็นหน้าไหมชุดแม่ยังกระโจนแล้ว เดี๋ยว หนึ่งสอง
นั่งแหบหน่อย
เอาไว้เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ทีมอสมได้พี่น้องเพื่อนของคุณแม่นี่
แหกซะอย่างดีเลยมึงเอ้ยรูปนี้
ไม่ได้อย่าเอาลงไป อายชาวประชาเดี๋ยว
เดี๋ยว ใส่รูป
จะหลุด
รูปหน่อไม้ในกระสอบเราไม่ได้นั่นเลย
เดี๋ยวก็ไปถ่าย
เดี๋ยวก็ไปเพิ่มมาตอนนี้ที่หนีเที่ยว เข้าป่าหาหน่อไม้แถมได้เห็ดโคน ชุดนี้จ้าขอมา อยู่ชุดที่ก่อน
ไม่ต้องหรอคะ
คือ ผลผลิตจาก อยู่ในสวนในป่านี่แหละพี่น้องคะ ย่างกันหาเอาพี่น้องสิ่งที่ได้มากอะตัวสำคัญที่เป็นที่มันหากินยากก็คือข่าป่านี่พี่น้องได้มากนี่เป็นข่าป่าก็เสียวไปปลูกน้ำแน่นะพี่น้อง อันนี้ก็ได้เห็ดปวกเห็นบ่พี่น้องได้เห็ดปวกหลายดอกอยู่พี่น้องนี่เห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดปวกบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้องนี่ได้กระสอบหนึงก็จะเป็นอันนี้ค่ะพี่น้องเป็นหน่อไม้กระสอบหนึง
เอา แห้ง
เนี่ยกันนี่นะเพื่อนๆก็จะพากันเมื่อได้บัดนี้พี่น้องค่ะเนี่ยได้ เวลาล่ะไป
กาได้มากิน โอ้ใส่ทำไมจะใส่ทำไมอีกรองเท้าบูท ใส่รองเท้าแตะสิน้อง
พี่น้องคะ ก็ได้เวลาเสร็จกลับ
จบเลยแล้วค่ะ
เมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องที่ได้เขามาติดตาม คุณแม่ก็ได้อย่า
เลยมาคือครบ
กลับเลยพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้เขามาติดตามพี่น้อง
เอายังไม่งานนั้นอีกนะ
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อไป
ก็ไม่ได้ชวน
หาของป่ามื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องหมานอยู่ไอ้หน่อไม้มากก็ซอยกันต้มจังซี่ล่ะต้มแล้วก็ ต้มหน่อไม้สุกเนาะพี่น้อง
วันนี้ไปแทะหน่อไม้มันเป็นไอ้นั่นเลยถูกไอ้เนื้อมันไอ้นั่นเข้าไปข้างใน
ต้มสุก แต่มันเหลือเฮาก็เอาน้ำเก่านี่มาต้ม ต้มหน่อไม้คือเหมือนเดิมพี่น้อง ต้มมันก็แช่น้ำเย็นไปตากหน่อไม้มันก็จังสีบ่
โอ้ยเยอะนะใส่นี้อยู่แล้ว
อัน บ่ดำนะพี่น้องหน่อไม้มันจังสีเหลืองนะพี่น้อง เนี่ยซอยกันได้หน่อไม้มาเอาไว้ต้มไว้ เฮ็ดหน่อไม้ตากแดดเด้พี่น้อง ให้พี่น้องจะกินหน่อไม้ตากแดดกันเด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้สั่งได้ ปีหน้าสิได้จองคือหมักทุเรียน เห็นว่าหมักทุเรียนเขายังจองในสวนหลวงนาเด้คันเขาสิเอา
ไม่ต้องก็แม่ง หญิงคิดเด้
น้ำไหม
หน่อไม้ตากแห้ง
ค่ะ